ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Blox Fruits เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็หายหน้าหายตาไปนานนะครับ ก็มาอยู่ในการเล่น Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูนะครับ หมัดแวมไพร์นั่นเองนะครับ ผมเพิ่งได้มานั่นเองนะครับ ก็เพิ่งได้มาไม่นานนี่เอง ซึ่งก็จะพาทุกคนมาดูนะครับ ว่าหมัดแวมไพร์นั้นมันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ มันเป็นยังไงนะครับโอเค มาเราลองไปทดสอบกับ monster กันดีกว่านะครับ ว่า หมัดแวมไพร์เนี่ยมันทำอะไรได้นะครับโอเค ไปลองโจมตีธรรมดาแบบไม่มีฮาคิกันดีกว่านะครับ นี่นี่นี่โอเคนะครับ ก็จะเข้าอยู่ประมาณ damage 1,800 นะครับ 86 นะครับ ใน mastery ที่อยู่ที่ 368 นะครับ ถ้า mastery เต็ม 600 ก็น่าจะเยอะขึ้นกว่านี้ อาจจะไปถึง 1,900 ก็ได้นะครับ ในการโจมตี 1 ครั้งนั่นเอง ซึ่ง hitbox ในการโจมตีของหมัดแวมไพร์นะมันก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ดูดิ ดูนะครับ เห็นไหม เนี่ยเรายังไม่ถึงตัว monster เลยด้วยซ้ำมันก็ ตีไปโดนแล้วนั่นเองนะครับ เห็นไหม hitbox มันกว้างมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับการฟาร์มเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง จริงๆ คนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร คนเริ่มต้นก็ไม่น่าจะมีหมัดแวมไพร์ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าหมัดแวมไพร์มันจะต้องไปที่โลก3นั่นเองนะครับ แล้วก็ เราจะต้องนะครับทำการ ล่าในพานนั่นเอง ซึ่ง คนที่เป็นมือใหม่ก็คงจะไม่สามารถที่จะ ได้รับมาได้นั่นเองครับ โอเค ไหนเรามาดู ในการแบบโจมตีเป็นฮาคิกันดีกว่านะครับ ว่าเขา จะมี damage เท่าไหร่นะครับ ลองดูนะครับ โอเค อ๋อถ้าเมื่อเราเปิดฮาคินะครับ มันจะสร้าง damage สูงถึง 2,391 เลยเอ้ย2,309 เท่าไหร่นะ ผมดูไม่ทันนะครับ โอเค 2,300 อ่ะมันทำไมมันลดลงวะนั่น <laughs> เดี๋ยวขอดูอีกรอบนะครับ 2,319 หรือเปล่า โอเค 2,319 นะครับ โอเค สูงสุดประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็ถือว่ารุนแรงเลยทีเดียวนะครับ ดูดิ ข่วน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 ก็น่าจะเกือบตายกันเลยนะครับ สมมติว่า มีการแบบพุ่งเข้าไป combo อะไรต่างๆนานานั่นเองครับ โอเค ต่อมานะครับ เราก็มาดูนะครับ skill กันดีกว่านะครับ มาดู skill Z ของหมัดแวมไพร์กันนะ ใช้ไปเลยย่า โอ้โหสร้าง damage ถึง 4,495 damage เลยนะครับ เป็นการพุ่งเข้าไปเพื่อที่จะหยุมหัวศัตรูนะครับ ก็คือการแบบน่าจะเป็นการดูดเลือดซะมากกว่านะครับ โอเค ลองอีกรอบย่านะครับก็คือศัตรูนั่นเองครับ แล้วก็ทำการ ดูดเลือดกลับมาครับเดี๋ยวลองให้ monster มันตีหน่อยนะครับ ผมจะทำการใช้อีกรอบแล้วดูว่ามันจะดูดเลือดหรือเปล่านั่นเองนะครับ มา จึ๊บเนี่ยครับ เป็นการดูดเลือดนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราก็ เดี๋ยวผมขอจัดการตรงนี้ก่อน ต่อมานะครับ ก็ทำการนะครับ มาจัดการกับ เจ้านี่ด้วย skill X กันดีกว่านะครับ มาดูกัน skill X จะทำอะไรนะครับ ย่อ โอเค skill X เป็น กรงเล็บ น่าจะเป็นกรงเล็บเลือดนะครับ ถ้าพูดให้ถูกนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่า Scarlet Tear นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแปลไทยว่าอะไรนะ อย่านะครับ ก็เป็น skill ที่น่าจะครบสูตร combo กับ skill แรก จะเป็นการพุ่งเข้ามาแล้ว ก็จะมีการต่อ combo ด้วย skill ต่อมาโอเค น่าจะเป็น skill C นะครับ โอเค ซึ่ง skill C นี้น่าจะต่อ combo กับ skill แรกได้เอ้ย skill 2ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ มาดู skill 2กันเลยดีกว่านะครับ เอ้ย skill C กันเลยดีกว่านะครับ ผมพูดผิดนะครับ ขออภัย มา skill C ทำอะไรนะครับ โอเคนะครับ skill C เป็นการแบบ มันคืออะไรวะนั่นอ่ะ มันคือมือผีนะครับ ก็คือ ทำการปลดปล่อยมือผีออกไปนะครับ แล้วก็ทำการดึงตัวผู้เล่นอื่น หรือว่า monster เข้ามาหาตัวเรานั่นเองนะครับ น่าจะเป็นการใช้งานแบบนี้นะครับ ก็คือผมจะทำการ ให้ตัวแทรกเข้าไปก่อนนะครับ ก็ทำการดึงด้วยตัว ก็ตัว X ตามโอเค combo ของหมัดแวมไพร์ก็น่าจะประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยว มารอ combo อีกสักหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวทำการตีไอ้ตัวนี้เล่นก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อรอ combo ที่ โอเค ก็รี cooldown ทั้งหมดแล้วนะครับ มาลอง combo ของเรากันดีกว่านะครับ เอาตรงนี้ดีกว่านะครับ ปึ๊บ แล้วก็ดึงมาด้วย C นะครับ แล้วก็ X ตามประมาณนี้นะครับ combo ของหมัดแวมไพร์นะครับ โอเคสำหรับ หมัดแวมไพร์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นหมัดที่ดีเลยนะครับ ในการทำอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นหมัดที่ทำยากแต่ก็ ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PVP หรือว่า จะเป็นการ ฟาร์ม monster นั่นเองนะครับ มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ มันโคตรจะเท่เลย เท่จะจัดเลยนะครับ ตรงนี้เสียงผมอาจจะเปลี่ยนเพิ่ม นั่งก็เป็นหวัดด้วย <laughs> เสียงโคตรเปลี่ยนเลยนะครับโอเค เดี๋ยวขอเก็บตังค์ตรงนี้สักหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับหมัดแวมไพร์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย ตึงๆนะครับ